สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครูมด Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็น EP 1 นะครับสำหรับบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับที่ชื่อว่า Microbit นะครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างดังรูปที่ขึ้นมานี้นะครับ สำหรับตัวบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวนี้นะครับ ก็ เป็นบอร์ดที่ออกแบบมาให้มีการโปรแกรมได้อย่างง่ายนะครับ แล้วก็ เล่นได้สนุกมากทีเดียวนะครับ ทีนี้สำหรับการโปรแกรมลงไปบนบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวนี้นะครับ ก็มีเครื่องมือด้วยกัน 2 ประเภทนะครับ ประเภทแรกก็คือเป็น editor ที่ลงไว้บนคอมพิวเตอร์นะครับ กับอีกชนิดหนึ่งก็คือเป็นแบบออนไลน์นะครับสำหรับ EP นี้นะครับครูมดก็จะเน้นการโปรแกรมแบบออนไลน์เป็นหลักนะครับ เนื่องจากเข้ามาใช้งานได้ง่ายนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องติดตั้งโปรแกรมให้ยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไป ตัวโปรแกรมออนไลน์กันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็มาที่ Google นะครับ search คำว่า microbit นะครับ microbit นะครับ microbit นะครับ ค้นหาไปนะครับ ก็จะค้นพบ ลิงก์ต่างๆของเจ้า microbit ขึ้นมานะครับ ส่วนที่เราจะเข้าไปแล้วใช้ในการโปรแกรมนะครับ เราจะใช้ลิงก์นี้นะครับ microbit.org นะครับ let's code นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าแรกของการโปรแกรมนะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ ด้วยการ 2 ชนิดนะครับ ก็คือถ้าเป็นแบบ text นะครับ ก็จะใช้ Python นะครับ อีกประเภทหนึ่งก็คือเป็น MakeCode Editor นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ Blockly นะครับ ซึ่งใช้งานได้ง่ายนะครับวันนี้เราจะไปใช้งานเป็นแบบ MakeCode Editor ซึ่งเป็น Blockly นะครับ คลิกที่ MakeCode Editor เลยนะครับ หน้าตาก็จะสีสันสวยงามประมาณนี้นะครับ เมนูการใช้งานก็มีไม่เยอะนะครับ เนาะเราก็จะเห็นว่ามีปุ่ม New Project อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็คลิกที่ New Project ขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อสร้าง New Project ขึ้นมาปุ๊บเขาก็จะถามชื่อนะครับ ว่าโปรเจกต์นี้เราจะตั้งชื่อว่าอะไรนะครับ สำหรับโปรเจกต์นี้ก็ โปรเจกต์แรกนะครับ เราก็จะตั้งชื่อว่า hello นะครับ hello เลยนะครับ create นะครับ โอเค นะครับสำหรับเมื่อเราสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะมีองค์ประกอบอยู่ด้วยกัน ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็อย่างทางด้านซ้ายมือเนี่ยครับเรียกว่า Simulator หรือตัวจำลองนะครับ ก็คือ เป็นบอร์ด Microbit ตัวจำลองนะครับ ให้เราเห็นว่าเมื่อเราโปรแกรมอะไรลงไปแล้ว จะไปแสดงออกที่ตัวบอร์ด Microbit อย่างไรนะครับ ก็จะสามารถกดปุ่มได้นะครับนี่กดปุ่มได้นะครับ มีพินต่างๆนะครับ ส่วนด้านตรงกลางตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือเป็นเครื่องมือในการโปรแกรมนะครับ เป็นลักษณะของบล็อกนะครับ สังเกตว่าจะแบ่งเป็นสีด้วยนะครับ ส่วนทางด้านขวาสุดนะครับ ส่วนนี้คือส่วนของการโปรแกรมนะครับ ส่วนของการโปรแกรม เราก็จะเอาโค้ดที่อยู่ในบล็อกตรงนี้มาวางในส่วนของการโปรแกรมตรงนี้นะครับ ทีนี้สำหรับการโปรแกรมเบื้องต้นนี้นะครับ ในส่วนของการของโค้ดตรงนี้จะมีมาให้อยู่แล้ว 2 บล็อกก็คือ on start นะครับ กับ forever นะครับ on start เนี่ยหมายความว่าเมื่อมีไฟไหลเข้ามาในบอร์ดไหลเข้ามาในบอร์ดเนี่ยนะครับ หรือเราต่อไฟเข้าไปเนี่ย จะให้ทำอะไรนะครับ ซึ่งจะทำครั้งแรกเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ กับ forever นะครับ แปลตรงตัวก็คือตลอดกาลเนาะหมายความว่า เมื่อใดก็ตามที่มีไฟเลี้ยงอยู่ในตัวบอร์ดนะครับ micro:bit เนี่ยมีไฟเสียบอยู่เนี่ยจะให้มันทำอะไรนะครับ ก็คือจะทำไปจนกว่าเราจะถอดปลั๊กออกเลยนะครับ เขาเรียกว่าเป็น loop แบบไม่รู้จบ นะครับ โอเค ทีนี้เราจะมาลองโปรแกรมกันดูนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะลองโปรแกรมอันนี้นะครับ EP แรกที่เราทำเนี่ยเราก็จะต้องมาให้มันแสดง Hello ก่อนตามชื่อโปรเจกต์นะครับสำหรับ Output ของการแสดงของ Microbit เนี่ยก็คือจะมีหลอด LED 25 ดวงนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ นะครับ เราก็มาทดลองใช้บล็อกแรกกันเลยนะครับ บล็อกแรกครูมดขอแนะนำบล็อกนี้นะครับ Show LED นะครับ ครูมดไว้ที่ on start นะครับ สังเกตดูว่า จะมีจำนวน 25 จุดนะครับ เท่ากับหลอด LED 25 ดวงเลย หมายความว่าถ้าเราจุดตรงนี้ขึ้นไป 1 ครั้ง มีสีขาวๆขึ้นมาเห็นไหมครับ ก็จะเป็นการแสดงให้หลอด LED ดวงที่1เนี่ยติดขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถจุด ได้ตามความชอบใจของเราเลยนะครับ ถ้าสมมติจุดแบบนี้มองออกไหมครับว่าเป็น สัญลักษณ์อะไร นะครับ เป็นลูกศรทิ่มลงมาทางขวานั่นเองนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่เราเล่นกันก็คือจะมาเล่นกับ จอ LED เรียกว่าหลอดไฟ LED ก็ได้นะครับ มี 25 ดวงถึงขั้นจอหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ลองเล่นทีละอันนะครับ หรือจะเล่นต่อกันก็ได้นะครับ อันต่อมาก็เป็น show number นะครับ show number ก็คือแสดงตัวเลขนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อเราต่อขึ้นมาปุ๊บเนี่ยตัว emulator ก็จะทำงานนะครับ โดย โดยจะ นิ่งไปนิดหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับครูมดลองใหม่นะครับ เห็นไหมครับพอครูมดเปลี่ยนโค้ดอะไรปุ๊บเนี่ยจอตรง emulator นี้จะดับไปแป๊บหนึ่งนะครับเมื่อใดก็ตามที่เราโปรแกรม เราจะเห็นผลการแสดงทันที นะครับ นะ จะเห็นว่ามีลูกศรแล้วก็ขึ้นเลข0นะครับ แต่ถ้าเราต้องการเสียบปลั๊ก เปิดปลั๊กใหม่เราสามารถมา สั่ง refresh restart ตรงนี้ได้นะครับ สั่งหยุดนะครับ แล้วก็เล่นใหม่ เห็นไหมครับ สังเกตว่าขึ้นลูกศรแป๊บหนึ่งแล้วเปลี่ยนมาเลข0เลยเห็นไหมครับ เมนูต่อมา เป็น show icon นะครับ ไอคอนเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับ เลือกได้หลายอันมากนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีในไอคอนอันนี้เป็นรูปอะไรสักอย่าง นะครับ แต่ถ้าเราไม่มีในไอคอนเราก็สามารถใช้ Show LED นะครับ แล้วก็มาจุดๆเองได้ให้เป็นไอคอนที่เราต้องการนะครับ ทีนี้เราจะสังเกตว่า ไปเร็วนะ มันแป๊บเดียวมันเป็นรูปนี้เลยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ คำสั่งในการรอช่วยนะครับ ครูมดก็มาหานะครับ ตึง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 นี่นะครับบล็อกนี้นะครับ pause นะครับ รอ นะครับ การรอนั่นเอง ครูมดก็บอกว่า ให้แสดงลูกศรนะ แสดงลูกศรเนี่ยเป็นเวลา100 microsec นะครับ เป็น1ใน100แบ่งเป็นพันนะครับ millisec นะครับ ถ้าเราเซตให้มันเป็น1 sec นะครับ มันก็คือ 1,000 millisec นะครับ อันนี้ครูมดเซตที่500 millisec แล้วกันนะครับ จะได้ไม่ช้าเกินไป แล้วครูมดก็ใส่นะครับ ในกรณีที่เราใส่ไอคอนเดิมซ้ำๆนะครับ ซ้ำๆเราสามารถเอาเมาส์ขวาคลิกเมาส์ขวาได้นะครับ ที่ไอคอนที่เราต้องการทำซ้ำนะครับ แล้วเลือก Duplicate นะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปลากจากตรงนี้มาใหม่นะครับ แล้วดูผลนะครับ สังเกตไหมครับว่าจะ ช้าลงนิดนึงเห็นไหมครับจะทำให้เราเห็นไอคอนได้นานมากขึ้นเห็นครับ ทีนี้ อันนี้เป็นการทำครั้งเดียวเมื่อมีไฟเข้าเห็นไหมครับ ทีนี้ อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ อันต่อมาก็เป็น show string นะครับ show string หมายความว่าเป็นข้อความนะครับ นี้คุณว่าใส่ hello ไว้เห็นไหมครับ default hello มา ถ้าเป็นข้อความเนี่ยจะเป็นตัวไฟวิ่งนะครับ แน่นอนแล้วก็ ตัวไฟวิ่งเนี่ยมันจะวิ่งเป็นระยะเวลาหนึ่งอยู่แล้ว จะให้รอหรือเปล่าก็แล้วแต่เรานะครับ สุดท้ายนะครับ อันนี้ไม่มีไม่ได้เลยครับ มันเกี่ยวเนื่องกับการประหยัดพลังงานนะครับ clear screen นะครับ clear screen clear screen คือสั่งให้หลอดไฟหลอด LED ทั้ง 25 ดวงเนี่ยดับครับ นะครับ เพราะว่าถ้าไฟเปิดไว้ตลอดเนี่ยมันก็จะกินแบตเตอรี่นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ on start เนี่ยหมายความว่าทำครั้งแรกครั้งเดียวเมื่อมีไฟเข้าแล้วมันก็จะนิ่งไปเลยนะครับ แต่ถ้าเราต้องการให้มัน active อยู่ตลอด ก็จะย้ายมาสั่ง forever นะครับ ผมจะลองย้ายโค้ดทั้งหมดนะครับ โค้ดทั้งหมด ที่อยู่ใน start มาไว้ที่ forever นะครับ แล้วดูผลต่างนะครับ นี่ครับ นะ hello นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะวนขึ้นมาที่ลูกศรอีก ศูนย์อีกครั้งนะครับ ไล่ตามมาเรื่อยๆ เห็นไหมครับ จนถึง hello อีก นะครับ เมื่อเราใช้ loop forever ที่เป็นการทำซ้ำแบบไม่รู้จบเนี่ย มันก็คือจะทำวนซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ไอคอนแรกนะครับ จนถึง clear screen อันสุดท้าย นะครับ โอเคนะครับ สำหรับอันนี้ก็เป็นโค้ด hello นะครับ ไม่ยากอะไรเนาะ นะครับ อันต่อมาเมื่อมีแสดงผลแล้วนะครับ เราก็จะต้องมีการรับค่าด้วยนะครับ การรับค่าจะอยู่ที่บล็อกกลุ่ม input นะครับ มีครูมดขอแยกมาก่อนนะครับ ถ้าไม่ใช้ระวางไว้ข้างๆนะครับ มันก็จะไม่มีผลอะไรนะครับ ซึ่งตัวโค้ดตัวบล็อกต่างๆ ก็จะซีดไปนะครับ ก็คือไม่แสดงผลนะครับ ทีนี้ ก็คือถ้าเราไม่ลบทิ้งนะครับ ทีนี้การลบทิ้งเราจะลบยังไงได้บ้างนะครับ ถ้าลากมาโยนไว้ตรงนี้จะขึ้นเป็นรูปถังขยะไหมครับ ถ้าเราปล่อยเนี่ยก็จะเป็นการลบทิ้งไปเลย หรือคลิกขวาก็ได้นะครับ เลือก delete block นะครับ ก็จะลบบล็อกนี้ทิ้งได้เช่นกัน นะครับ แต่นี่ครูมดเสียดายนะครับทำมาเยอะก็เลยวางกองๆไว้ข้างๆก่อนนะครับตราบใดที่มันซีดอยู่ก็คือมันจะไม่ทำงานนะครับอันต่อมานะครับครูมดก็จะมาพูดถึง input แต่สำหรับคลิปนี้จะเป็น input ที่ง่ายๆก่อนนะครับ input แรกนะครับ ก็คือจะอยู่ใน on button A press นะครับครูมดก็จะเอา on button A press มาวาง button A press หมายความว่า ดูตาม emulator นะครับ หมายถึงปุ่มที่มี Microbit มีเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน2ปุ่มนะครับ คือปุ่ม A กับปุ่มนี้นะครับ กดได้นะครับ ตัวจริงคือสามารถกดได้ด้วยนะครับให้ดูตัวจริงนะครับ ตัวจริงก็จะมีปุ่มกดได้นะครับ นี่นะครับ สองปุ่มสามารถกดได้นะครับ นะครับ กดได้ทั้งสองปุ่ม นะครับสำหรับฟังก์ชันสำหรับบล็อกนี้ก็คือใช้ควบคุม2ปุ่มนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้ on button เนี่ยมีให้เลือกตรงนี้นะครับ เมื่อเราคลิก drop down ลงมานะครับ จะพบว่ามีปุ่ม A ปุ่ม B แล้วก็ A บวก B นะครับ ปุ่ม A กับปุ่ม B เนี่ยคงไม่ยากอะไรเนาะแต่ A บวก B นี่นะคืออะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวครูมดลองใส่ครบเลยนะครับ ปึ๊บ สังเกตดูนะครับ ถ้าครูมดเอา button A press เนี่ยมาวาง เหมือนกันเห็นไหมครับ อีก 2 อันมันจะซีดไป เพราะว่าเราไม่สามารถกดปุ่ม A ในเวลาเดียวกัน 3 ครั้งได้นะครับ คือคอมพิวเตอร์ก็มอง ตัว microbit ก็มองไว้อย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องเปลี่ยน option ตรงนี้นะครับ เป็นปุ่ม E เป็นปุ่ม B ถ้ามันไม่ซ้ำอ่ะมันจะ active ขึ้นมาสามารถทำงานได้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายครับ A บวก B นะครับ สังเกตดูนะครับ เมื่อครูมดใส่ A บวก B มาปุ๊บ จะมีปุ่ม A บวก B ขึ้นตรงนี้ นะครับ ซึ่งตัวจำลองเนี่ยมันจะเป็นการบอกไว้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยในบอร์ดเนี่ยก็คือเรากด 2 ปุ่มพร้อมกันคือปุ่ม A กับปุ่ม B พร้อมกันนะครับ แต่ในตัวจำลองเนี่ยก็จะขึ้นปุ่ม A บวก B มาให้นะครับ แต่เวลาทำงานในบอร์ดจริงเนี่ยนะครับ เราก็ต้องกด 2 ปุ่มนี้พร้อมกัน นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับปุ่มเนี่ยมีด้วยกัน3ทางนะครับ เนาะ อ่ะ สมมติครูมดต้องการให้กดปุ่ม A มันโชว์ไอคอนรูปหัวใจ นะครับ กดปุ่ม B ให้มีข้อความ love นะสมมติเป็น love นะครับ เป็นคน in love นะครับ AB นะครับ AB AB เอาอะไรดีอะ AB เอาเป็น หน้ายิ้มกันแล้วกันนะครับ นะเราก็ใส่ลงไปทั้ง3ปุ่ม นะครับ การทำงาน โอเคไหม นะครับ ทีนี้ลองทดสอบครับ นะทีนี้ต้องครูมดกดปุ่ม A นะครับ มันจะขึ้นหัวใจนะครับ ตามไอคอนที่เราโชว์ไว้นะครับ ถ้ากด B ก็จะขึ้นข้อความว่า love นะครับ ถ้ากด AB พร้อมกันก็จะขึ้นหน้ายิ้มนะครับ นะ โอเคไหมครับ แต่สำหรับโค้ดนี้ยังมีจุดบกพร่องอยู่นะครับ ก็คือ ครูมดเน้นไปแล้วนะครับ เรื่องการ clear screen หรือการประหยัดเพื่อประหยัดพลังงานนะครับ เพราะฉะนั้น เราควรทำทุกครั้งนะครับ ก็คือให้มันแสดงเป็นระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ควรจะสั่ง clear screen มันด้วยนะครับ เพื่อประหยัดพลังงานนะครับ จริงๆเราใส่แค่นี้ก็ได้นะ มันก็ทำงานได้เห็นไหมครับ แต่ถ้าเราใส่อันนี้ไปด้วย มันจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นะครับ duplicate นะครับ ถ้าขี้เกียจไปลากนะครับ นะครับ ก็มาใส่ ครบนะครับ ผล input ก็จะต่างออกมาเล็กน้อยครับ คือเราเห็นหน้ายิ้มเราเห็นหัวใจนะครับ แล้วก็ดับไปนะครับ เห็น love แล้วมันก็จะดับไปนะครับ ทีนี้ตรงตัวอักษรวิ่งเนี่ยจริงๆ เราไม่ต้องใส่รอก็ได้ก็ clear screen ก็ได้ครับ เพราะมันวิ่งเสร็จแล้วมันจะดับไปเองอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็น string เราไม่ต้องใช้สองอันนี้ก็ได้นะครับ มันจะดับเองอยู่แล้ว เนาะ ถ้าเป็น AB ก็จะขึ้นหน้ายิ้มนะครับ สักพักแล้วก็จะดับไป นะครับ ก็จะเป็นการพยายามประหยัดพลังงานได้นะครับ โอเคนะครับ สุดท้ายของอันนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาลอง เซนเซอร์ตัวสุดท้ายของเรานะครับ นี่ลบนะครับ เริ่มเกะกะนะครับมันก็เริ่มลบนะครับ เราจะมาลองเซนเซอร์ตัวสุดท้ายของเรานะครับของคลิปนี้เนี่ยของ EP นี้นะครับ ก็จะเป็นเซนเซอร์ที่เรียกว่า gyro sensor นะครับ หรือเซนเซอร์ที่วัดแรงโน้มถ่วงนะครับ ซึ่งวิธีการใช้เนี่ยก็อยู่บนไอคอนที่ชื่อว่า on shake นะครับนะ อันนี้ครูมดสารภาพตรงๆนะแว็บแรกที่ครูมดเห็นนี่ครูมดอ่านว่า on snake เลยนะครับ <laughs> ตรงนี้เป็นตัว H นะครับ ตัว H นะครับนะ ทีนี้ ตัวนี้เป็น gyro sensor ยังไงนะครับ ก็คือตัวเนี้ยตัว microbit เนี่ยนะครับ จะมีการ built in นะครับเซนเซอร์ที่เรียกว่า gyro sensor หรือเซนเซอร์ที่ใช้วัดแรงโน้มถ่วงมาอยู่ในตัวมันอยู่แล้วนะครับ สังเกตนะครับ ถ้าครูมดเอา on shake เนี่ยมาใส่ปุ๊บเนี่ย ตัว simulator เนี่ยก็จะสามารถเอียงไปเอียงมาได้นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยจะเอียงไปเอียงมาได้นะครับ ถ้า เลือกตรง dropdown ตรงนี้มานะครับ นอกจาก on shake แล้ว on shake หมายถึงเขย่านะครับ เราจะเขย่ามันเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับเขย่า ซูมนิดนึงก็ได้นะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ ไม่ช่วยอะไร <laughs> แบบเดิมดีกว่า นะครับ ก็สำหรับตัว gyro sensor ที่อยู่บน on shake เนี่ยก็คือเมื่อมีปฏิกิริยาตามที่มันกำหนดเนี่ยนะครับ จะให้มันทำอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี shake คือเขย่านะครับ logo up หมายความว่า ถ้าโลโก้อยู่ด้านบนให้มันทำอะไรนะครับ กับ logo down ก็คือตัวนี้จะเอียงคว่ำลงมานะครับ สำหรับตัว Simulator เนี่ยไม่สามารถทำ logo down ได้นะครับ เพราะว่าโลโก้จะอยู่ด้านบนตลอดเลยนะครับ รวมถึง ส่วนใหญ่ในนี้ทำไม่ใช้ใน simulator ไม่ได้หมดเลยนะครับ ก็จะมีที่ใช้บน simulator ได้มีอยู่ด้วยกัน 4 ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือ on shake นะครับ ตัวถัดมาก็คือ logo up เพราะ logo up อยู่แล้วนะครับ แต่ก็จะไม่ค่อยเห็นผลอะไร ก็จะไม่นิยมใช้นะครับ กับที่ใช้ได้จริงๆเลยก็คือนี่นะครับ tilt left นะครับ tilt left หมายความว่าให้มันเอียงทางซ้ายนะครับครูมันก็มาเมาส์มาจิ้มตรงนี้ครับมันก็จะเอียงทางซ้ายเห็นไหมครับ เมาส์มาจิ้มตรงนี้จะเอียงทางขวาเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีด้วยกัน 4 ตัวที่ใช้ได้นะครับ คือ on shake ที่เราจะเห็นในตัว simulator นะครับ on logo up นะครับ tilt left แล้วก็ tilt right นะครับ ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยต้องใช้บอร์ดจริง ๆ นะครับ ถึงจะเห็นผลว่าโปรแกรมเราทำงานได้ยังไงนะครับอ่ะซึ่งคุณมดก็จะขออธิบายนะครับ Screen up หมายถึงเราหงายหน้า micro:bit ขึ้น Screen down หมายถึงเราคว่ำหน้า micro:bit ลงนะครับค่ามานี้นะครับ Free fall หมายถึงการตกแบบปกตินะครับ หรือตกด้วยแรงดึงดูดของโลกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเมนูตั้งแต่ Free Fall จนถึง 3G 6G แล้ว 8G เนี่ยครับ เกี่ยวกับความเร่งตลอดเลยนะครับ ถ้าใครจะโปรแกรมพวกนี้นะครับ มันสามารถตรวจจับความเร่งได้นะครับ แต่ควรจะหารถหรือหาอุปกรณ์ห่อหุ้มมานิดนึงนะครับ เพราะว่าความเร่งถึงระดับ 8G นี่จะทำให้ micro:bit นี้เสียหายได้เลยนะครับคือแตกเป็นชิ้นๆได้เลยนะครับ ก็แล้วแต่เราจะไปเลือกใช้ครับนะครับ ในที่นี้ครูมดจะลองใช้ on shake ก่อนละกันนะครับ on shake นะครับ on shake นะครับ on shake หมายถึงเขย่านะครับ เมื่อครูมดใช้ on shake ปุ๊บเนี่ยจะมีปุ่ม shake ขึ้นมาตรงนี้นะครับนะทีนี้ลองก่อนว่า on shake แล้วจะมีผลยังไงนะครับครูมดก็เอาไอคอนมาใส่อันหนึ่งเป็นไอคอนอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่ซ้ำกับพวกนี้นะครับ เราจะได้รู้นะครับเอาเป็นเครื่องหมายถูกก็แล้วกันนะครับแต่เวลาเราทดลองใช้เราจะใช้อะไรก็ได้นะครับมดกด shake นะครับมันจะขึ้นเครื่องหมายถูกเห็นไหมครับ แล้วไม่หายเลยครับเนาะเหมือนเดิมนะครับ เราก็จำเป็นจะต้อง clear screen นะครับ clear screen อย่าลืม clear screen นะครับนะครับทำจากอันนี้นะครับ แต่ใครจะไปลากจากกลุ่มบล็อกมาก็ได้นะครับ เหมือนกันนะครับเขย่าครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับเห็นไหมก็ขึ้นถูกเหมือนกันเห็นไหมครับนะครับ บางทีก็ไม่มาถ้าไม่มาจริงกด on shake เลยนะครับ กด shake ตรงนี้เลยนะครับ ก็เป็นการถือว่าเป็นการเขย่าเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ต่อนิดนึงแล้วกันนะครับ เพื่อจะได้ ทดลองทำโปรแกรมที่ สนุกสนุกสักอันหนึ่งนะครับ ให้ได้จริงจัง เนาะ นะครับ ก็ขอแนะนำให้รู้จักบล็อกที่ 3 นะครับ นี่บล็อก 1บล็อก 2 นะครับ บล็อกที่ 3 นะครับ คือตัวแปรนะครับ ตัวแปรเป็นสิ่งที่ใช้ในการเก็บข้อมูลนะครับ เก็บข้อมูล นะครับ เราก็จะใช้วิธีสร้างนะครับ สร้างข้อมูลขึ้นมานะครับ อันนี้ครูมดขออธิบายเรื่อง การเก็บข้อมูลตรงนี้ก่อนนะครับ สมมุติว่าครูมดเนี่ยต้องการจะเขย่า นะครับเขย่าเพื่อนับจำนวนครั้ง นะครับ ไปใช้อะไรก็แล้วแต่นะครับ เพื่อนับจำนวนครั้งเขย่าหนึ่งครั้งให้มันขึ้น 1 ตัวเลขนะครับ ครูมดก็เลือกที่ make variable นะครับ ตั้งชื่อตัวแปรนะครับครูมดจะตั้งว่า number นะครับ number นะครับ คือตัวเลขนะครับ เมื่อสร้าง variable ขึ้นมาแล้วนะครับ จะสังเกตว่าจากเมื่อกี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็จะมีขึ้นมา 3 อย่างนะครับ 3 อย่าง ซึ่ง 3 อย่างนี้ก็จะมีคุณสมบัติที่ การทำงานที่แตกต่างกันออกไปนะครับอ่ะทีนี้เพื่อให้เห็นได้ชัดเจนนะครับครูมดก็จะใช้ ตัวเช็คเลยนะครับ ตัวเช็ค เนาะตัวเช็คนะครับ จะพาไปใช้ทดลองใช้ทีละตัวนะครับอ่ะอย่างแรกเลยนะครับ เมื่อเราใช้ตัวแปรเนี่ย เราจะต้องทำการเซตค่าเริ่มต้นให้มันก่อนนะครับ โดยจะใช้ไอคอนนี้นะครับ ครูมดไปวางไว้ที่สตาร์ทเลยนะครับ เมื่อมีไฟเข้าให้มันเริ่มต้นเป็น0เลยนะครับ คำสั่งเซตคือการใส่ค่าลงไปเลย นะครับ การใส่ค่าลงไปเลย ตั้งค่าเป็นอันนี้เลยนะครับ นี้ไม่งงนะครับ นี่คือคำสั่งแรกของ variable นะครับ คำสั่งที่ 2 ครับ change number คำว่า change หมายความว่าค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่นะครับ เปลี่ยน number ทีละ 1 นะครับ เราจะเปลี่ยนทีละ 1 หรือทีละ 2 ก็ได้นะครับ หรือทีละ100ก็ได้แล้วแต่เราจะมาเซตค่ามันนะครับ มดเอามาวางตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ on check นะครับ เมื่อมีการเขย่าหนึ่งครั้ง ครูมดก็ต้องการให้เปลี่ยน number ที่เป็นเท่าไหร่อยู่ไม่รู้อะ ไปทีละ1นะครับ ต่างกันนะ ลองดูนะครับ เสร็จแล้วเมื่อมันเปลี่ยนปุ๊บ เราก็จะต้องให้มันแสดงค่าของตัวแปรที่มันเก็บอยู่ด้วยนะครับ โดยเราจะใช้ number ที่เป็นแคปซูลใช้ครบ3อันแล้วนะครับ ทีนี้จะให้มันแสดงเป็นอะไรครูมดก็จะให้แสดงบนจอ LED นะครับ ว่าเป็นตัวเลขเท่าไหร่แล้ว โดยใช้ show number นะครับ จริง แล้วครูมดก็เอา number ใส่เข้าไปนะครับ ในช่องนี้นะครับ ในช่อง show number ครับ โอเค ครูมดลองเช็คดูนะครับ อ๋อลืมนะครับ เราจะลืม clear screen นะครับ เป็นเวลาเท่าไหร่นะครับ นะครับนะรอ emulator แป๊บหนึ่งอ่ะ shake ทีแรกครับ จะขึ้นเลข1เห็นไหมครับ shake ที่2นะครับ จะเปลี่ยนเป็นเลข2เห็นไหมครับ shake ที่3ก็จะค่าเลข3ขึ้นมานะครับ เขย่า เห็นไหมครับเขย่า เขย่า ไม่ติดก็นี่นะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือการใช้ตัวแปรทั้ง 3 อย่างนะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้แล้วครูมดลบนะครับ นี่คือการใช้ตัวแปรนะครับ 3 อย่างสำหรับ 3 ไอคอนนี้นะครับ ไม่ยากเนาะทวนนะครับ การเซตคือการทำให้มันเป็นค่านี้ไปเลย นะครับ ทำให้เป็นค่านี้ไปเลย เช่นครูมดต้องการให้เริ่มต้นที่100ครูมดก็ไปเซตนะครับสมมติ เริ่มต้นที่ 5 ก็ได้ครับ5นะครับ เดี๋ยวเรามาสังเกต option ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เราสั่งให้มันเริ่มต้นที่ 5 แล้วนะ เมื่อครูมดสั่ง shake ปุ๊บมันจะเริ่มเป็น 6 เลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่คือเซตเลยนะครับ และเราสามารถสั่งเซตมันเมื่อไหร่ก็ได้ด้วยนะครับ เช่น กดปุ่ม A เซตค่ามันเป็น0นะครับ หรือกดปุ่ม B เซตค่ามันเป็น 20 อะไรเงี้ย เราสามารถเซตมันได้ตลอดเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะออกแบบอย่างไร นะครับ โอเคนะครับ สมมติครูมดปรับมันเป็น0นะครับ ครูมดเอามาใส่ที่ปุ่มB สมมติ ครูมดไม่ใส่ที่เริ่มต้นแล้วครูมดใส่ที่ปุ่ม B นะครับ มันคือการเซตค่าเป็น0เนาะนะครับ ครูมดลองเช็คครับ1และ2และ3และเห็นไหมครับ แต่ถ้าครูมดกดปุ่ม B เมื่อไหร่จะมีการเซตค่า number ไปเป็น0นะครับ กด B กดนะครับปึ๊ก จะขึ้นคำว่า love นะครับ เสร็จแล้วครูมดเขย่าใหม่ เป็น1แล้วใช่ไหมครับ ซึ่งเมื่อกี้เนี้ย ถ้าเราเช็คไว้เนี่ยเช็คไว้อยู่ที่5เห็นไหมครับ3ครูมดเช็คไว้3นะครับครูมดกด B เพื่อ reset นะครับ love ก็จะขึ้นเนาะ แล้วเขย่าใหม่ครับ ขึ้นเป็น1นะเห็นไหมครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ได้ทั้งหมด 3 เรื่องนะครับ ก็คือจอ LED นะครับทบทวนเนาะ อันที่ 2 ก็คือปุ่มนะครับ กับเช็คนะครับ ซึ่งเป็นสีชมพูนะครับ อันสุดท้ายนะครับก็คือตัวแปรนะครับ ซึ่งเมื่อเราสร้างขึ้นมาแล้วเราก็จะได้ option ทั้ง 3 อย่างของมันออกมานะครับ เพราะฉะนั้นการโชว์ number คือการเอาค่าที่อยู่ในตัวแปรเนี่ยมาแสดงนะครับ การเซต คือการตั้งค่ามันไปเลยนะครับ การ change คือเพิ่มขึ้นทีละ1นะครับ หรือทีละเท่าไหร่ตามที่เรากำหนดได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ EP 1 นะครับ ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ ก็ ขอจบ เบื้องต้นสำหรับ EP 1 ของ Microbit ไว้เท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามchannel ของครูมด แล้วก็กดไลค์คลิปให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ